บล็อกเนี่ยครับบล็อกได้บล็อกตัวได้ยิงโอ้โหออกข้างครับสบายครับ ไปแย่งก็เตะทำไมครับ ไอ้รุดมึงเตะขึ้นไหมครับ ขึ้นครับเปิดสำลักอ้าวแบงค์โมออกไปเอาแล้วครับคนเล็กสุพรรณจะได้โต้กลับขึ้นมาแล้ว บุกเต็มสูบครับ ไอ้บ๊อบไม่ขึ้นหมดใจบ๊อบ เปิดมาสู้ไหมสมรักเอ้าติดแกงเอาแล้วครับมัวๆอยู่สมรัก ไม่โดนครับตรงนี้ ไม่ไหวครับเต้บอกเสียวว่ะเป็นเองดีกว่า เปิดมา ยิงลงออกไปไอ้ลุงไม่โอ้โห โกโก้เรามันยืนอะไรแถวนี้ไม่รู้ครับ มันจะทำประตูหรืออะไรของมันกดส่งไปแล้วต้องส่งให้ใครเลยครับข้างหน้ามีอยู่ตัวเดียว ไปปล่อยออกนิ่มๆ แล้วเตะเล่นบอลเนอร์กันมาครับ เอาเลยครับโกโก้ไม่ไหวแล้วต้องขึ้นมาหน้าครับสมรัก บ๊อบเอาเลยครับเรียงเลยครับตอนนี้ พอโดนน้ำอยู่เปิดเกมบุกแล้วบ๊อบเปิดขึ้นมาติดคิงไอ้บอลว่าไงไอ้บอลอะไรของมึงไอ้บอล โดนแล้วครับท่าทางจะโดนครับพี่น้องนั่นไงครับ สกอร์อย่างนี้โดนแน่ครับ 2-0ผ่านไป เวลาครึ่งแรกยังเดินทางมาไม่ถึงเท่าไหร่ไม่เป็นไร ลูกกลมๆยังมี เวลาอีกมากมาย ยิงเอ้าตรงนี้ชัดบอลออกไปครับจะได้ลูกเตะคอร์เนอร์ครับมาแล้วครับ บุกนะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วสมรักวันนี้ไม่ได้บอลเลยครับเพราะว่าแกยืนรอครับแกไม่วิ่งไล่ครับ แกรอบอลวันนี้เล่นไม่ออกเลยครับโดนกบ ทำไงบ๊อบมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังเอายังไงดีซ้ายขวาหน้าหลังไปมาติดคิงเอาออกไปตรงนี้ แล้วเดินลงมุมครับถอยหลังเลยครับ ใครที่อยู่ด้านล่างเถิบขึ้นไปข้างบนครับ เปิดมาติดแก๊งเอาไอ้แก๊ง เอาเลยครับ ลูกเลยครับบ๊อบว่าไงบ๊อบ นี่ครับบังออกไปเก๋าครับเก๋าเก๋า บ๊อบเปิดมาตรงไม่ตรงไม่ตรงครับ บ๊อบ เราจะบอล ยังนำอยู่2-0ครับปูเปรี้ยวเต็งหนึ่งเอาครับบ๊อบไม่บอล มาพลังแล้วครับไอ้บ๊อบครับ อ้าว ไม่ให้เสียครับไอ้บอลลงไปอ้าวยังวัว เอาละครับลงไม่ลงไอ้บ๊อบหมดเมื่อไรตายเมื่อนั้นครับ เอาละครับบุกเลยครับปูเปรี้ยวเปิดมา เอาแม่เกือบไปครับแม่นี่บ๊อบเต็มทันครับ ไม่ให้เสียงเลยครับลูกนี้ พุกไปมาติดไปแม็กแม็กยิง เปิดมาบอลเปิดไอ้แก๊งตุ้มเลยโอ้โหเกือบ ตายไอ้พลัง ตรงข้างหลังที่เล่นอยู่ครับนักเรียนระวังด้วยครับเจเวส เดี๋ยวโดนบอลตลบ บอลเป็นบอล โอ้โหเส้นตรงด้วยครับ เปิดไปหมดแล้วครับไม่ค่อยขึ้นแล้วอ้าวสมรักนั่นไงครับสมรักแกไม่อยู่ครับตรงกลางครับ ไม่รู้นะโอ้โหนี่ครับ ไอ้บ้าพลังตัวจริงครับ มันจะเล่น ตะกร้อล้อบ่วงไงไม่รู้ครับเอ้าไอ้มดเปิดมาเลยครับติดบอล เอาละครับท่าทางจะดีให้บ๊อบบังครับตรงนี้สายไหลครับ ดูสมรักครับ ถอยหลังครับทุ่มสูงสุดครับและไอ้รุดมันทำอะไรของมันครับ เอ้าไปแย่งกับทุ่มอีกครับดูพี่น้องครับเอ้า นี่ครับทุ่มให้จริงครับไม่รู้จะทำอะไรดีครับพี่น้อง เอ้าไหนบอลสมรัก เอ้าแฮนด์บอลครับพวกนี้เอาละครับคนเล็กในสุพรรณจะได้ตั้ง ยิงขึ้นมาครับใครจะเป็นคน เอาครับบ๊อบเลงนะครับตอนนี้ ยังเป็นการแข่งขันที่เวลาแรกครับเวลายังเหลืออีกนิดๆนะครับ 2-0 บอลไหนมันเล็กอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่บอลบ๊อบยิงโอ้โห อาจจะตรงลุ่มอันตรายฟุก เดี๋ยวโดนใบแดงร้องไห้อีกเดี๋ยว นั่งดูเดี๋ยวให้ใบแดงเลยเดี๋ยว ปุ๊บสกัดออกไปสมรักเอาละครับสมรักแกไล่ครับแม่ครึ่งแรกก็ได้อย่างนี้ก็ไม่โดน3ลูกไปแล้ว แก๊งบอกมาสมรักมึงยิงมา เดี๋ยวจัดให้ รถบอล ทัวร์เอาละเป๊ะเอามาแล้วผมบอกแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้เอาแล้วครับตามนะครับเราเล่นสุพรรณ3-1นี่ครับสกอร์บอร์ด9ทะเลบกที่หนึ่งทักไว้ครับ นี่ครับยิงฟุกติดแป้งบอล เปิดมาให้คิงติดบอลไปแล้วครับบ๊อบว่าไงแก๊งไอ้แก๊ง มันยกขาเสียว่าเอาพี่อุ้มระวังไอ้จรวดจะทิ่มปากมึง ลุกบอลเปิดมาติดคิงลุกนี่เปิดไป ติดฟุกส่งไปเต้เต้บอลส่งให้คิงมันแรงไปหน่อยครับมดบอกปล่อยหลังเอ้านี่หลอก หลอกพี่คิงแต่แกล้งเตะผิดครับแต่มันผิดจริงๆไปบอล จะตั้งเตะขึ้นมาจากเส้นเขตประตูครับพี่บ๊อบลงไปเอาละครับสมรัก จดหมายคือสมรักครับสมรักตรงเดียว เปิดไปสมรักอ้าวใครวะ อ๋อเปิดไปให้ครูอนุชาครับ แต่ ชิงจะทุ่ม อะไรเลยครับกระโปรงกระเป๋าครับเก็บกาซาตังเก็บกันให้ดีครับ ต่อไปปุ๊บมามดบอกสบายสบายสบาย มดมันไม่เล็งประตูครับมดมองก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบครับ เอ้า ไอ้พวกนี้มึงมาทำไมกันเนี่ย ไปข้างนอกเลยครับ มันงั้นจะปรับแพ้เลยครับทีมไหน อ๋อนั่นเด็กแดงปรับแพ้เลย3-1โอ้โหเวลาเหลือเยอะ นักเรียนที่เดินพาเหรดอยู่ข้างบนครับ อาจารย์ตะวัน มันทำอะไร ไม่ตรงครับ ยังไม่ตรงโฟกัสเลยครับเตะได้บอลเปิดไปเอาแล้วครับมด แม่สบายครับลูกนี้ ไม่โดนครับ ตั้งมาจะให้เตะก็เคลียร์ประตูครับ กะยิงเลยเนี่ยเบอร์15ครับ แต่รูปหล่อ หล่อจริงอีโดอัดไข่ที ลุกมาสมรักเอาแล้วนี่แกยังจักรยานอากาศเลยใจคอ แกไม่จับอีกต่างหากบอลตกใส่หัวแกยังไม่จับเลยที่ดูเอาครับไม่ได้บอลหมดบอกสบาย ครับก็บังออกไปและเตะจากเส้นประตูครับลูกนี้ หลุดเอ้าแล้ว อะไรของมันครับงงครับไอ้บ๊อบไก่หลุดมันเป็นอะไรมันควรจะแย่งกันเตะครับ ฟุตบอลก็มีอยู่ลูกหนึ่งแย่งกันอยู่แล้วนะครับแต่สกัดออกมา เก็บหน่อยครับพี่พรเทพครับประตูปลาสลิดเผือกปีนี้เรายังไม่ชิงปีหน้าไหมครับปลาสลิดเผือก รับรองปีหน้าได้ชิงแน่ ต่อไปเตะเตะให้ปอนเปิดสมรักแม่แกไม่โชว์มาครับแกไปยืนดูหลังไอ้แม็กมันไม่ยืนแอบอะไรเอาแล้วสมรักไอ้บอลทิ้งไปมาโอ้โห จะทุ่มครับคนเล็กเด็กสุพรรณ ลุดบอกบอมเข้าไปแล้วเปิดให้บ๊อบบ๊อบโม่ไม่ได้ติดทีครับสมรักให้ปอนปล่อยออกครับแกกลางมือด้วย ทัวร์สมรักโม่โอ้โหเกือบแล้วโอ้โห แม่แกทุ่มเทจริงครับชอบตรงนี้จริงเลย แม่มันเกิดมาช้าไปหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ป.6 ไปแล้วตอนนี้ บอกแล้วนี่ครับอาจารย์ได้อาจารย์ดีครับ นักต้นไก่แกเป็นอาจารย์ให้ครับแกนี่ครับบอลต้องมาหมดแล้วบอลสบายเล็งครับหมดเล็งไม่เล็ง เล็งเอาโอ้โหไม่ตรงแล้วครับถ้าเกิดตรงได้ลุ้นทุกลูกครับมันไม่ตรงซ้ายทีขวาทีเป็นไอ้ประตูอะไรไปได้วันนี้ไอ้นี่มาทีเนี่ยไอ้ก้าว แม่ไอ้ก้าวเปียเลยไอ้ก้าวซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ย ถูกไหมทิ้งลงไปออกไปด้านข้างครับคนเล็กไปแล้วทุ่มเอาเก็บนะจ้าน้องอุ้มจ๋าระวังนะจ๊ะบอลไปมากๆอ่ะ กินบอลเข้าไปนี้แล้วพองลมอ้วน อนันต์ครับเจ็บถูกนะครับอนันต์ เปิดมาผมสกัดออกไป คนเล็กเด็กสุพรรณและลูกต่อ โดนลุกครับ ลูกมาติดเต้ ขึ้นมาแจ้งแม่เกือบแล้วสมรักแกมันช้าเลยแกเปิดมาแกยังมีลุ้นปล่อยออกครับตรงนี้ เวลาก็ล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลยเรื่อยครับ ครึ่งหลังก็เดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ ทีมคนเล็กเด็กสุพรรณต้องรีบนะครับจะคิดจะทำอะไรต้องได้สักลูกครับเพื่อความอุ่นใจ เปิดมาบล็อกเอาแล้วเริ่มตรงครับไม่ทันครับสมรัก พูดได้บอล เอาครับบล็อกบล็อกให้แม็กแม็กเปิดมาคิงคิงคิงโอ้โหตีกันตะขอครับซ้ายเปิดมาให้บ๊อบเอาลูกแฮนด์บอลกันครับแม่บ๊อบได้บอลเล็งมองสมรักเอาไปสมรักได้บอลบล็อกโอ้โห แรงไปนิดเดียวครับจะยกขาแล้วลูกนี้ แม่แกมันกระโดดม่งทีเดียวเลย เต้นบอลเปิดมาบล็อกบล็อกเอาเฮ้ยบล็อก เอา ออกมากไปเลยครับลูกนี้ ไม่ทันการครับ โดนไปแล้วครับ4 มีครับปูเปรี้ยว4-1ลุกเปิดมายิงติดแม็กแม็กเอาแล้วไปแล้ว โอ้ เตะออกครับบล็อก ติดยิงนี่แน่ บอกแล้วครับ นำนิ่งๆนะเดี๋ยวบริการให้ครับ โดนไปอีก1 เม็ดครับ5-1โอ้โหครับ ไม่รู้มันจะเปลี่ยนประตูทำไมครับ ไอ้หมดมันก็เป็นดีแล้วครับ อ๋อสมรักมันเหนื่อยครับ อ๋อ ลืมไปถ้าเกิดใครไปเป็นประตูที่แล้วว่าหมดแรงครับ มันหมดอะไรวะกูยังไม่เห็นวิ่งสักแกะเลย เอาไปบอกฉลองประตูใหม่หน่อย แม่ นี่เบโมไปที่เพื่อให้พวกเอาครับแม่ลูกนี้มันถอยไม่ทันครับสะดุดขาเลย ได้บอลโอ้พี่ปอนเข่าไข่แล้วหนึ่งทีนี่แม่ผมไม่ได้ตั้งใจหรอกครับแต่ผมไม่ทันครับ โอ้ผมรักบอกพี่ฟุก ถ้าทางจะผมจะโดนแม่แกลุกขึ้นไปปั้นสวยจริงครับแต่ออกนิด อ้าวคู่ที่สองเตรียมตัวครับ ปลาไหลเผือกพบกับลูกกิฟเอฟซี อาจารย์บอกคนนี้จะลงทำการแข่งขันเลยครับ วันนี้ เปิดขึ้นมา ปีดปีดปีดเหมือนกับ